ครับได้ครับ
จ้ะ
ตามความฝันพี่นางต่องวดเลยนะต่องวดเลย
กลับมาต่องวดของพี่นาง
เป็นที่ไหนเห็นว่า
ก็
ฝัน
เล่าเลยเนาะ
จ้า
ค่ะ
ไอ้คืนวันหวยออกมันเป็นวันพระจ้ะแล้วทีนี้ก็มาจากขายลอตเตอรี่แหละก็มานอนที่นี่ฝัน ฝันว่า มาดูตรงที่เขาขุดดินตรงเนี้ยมีปู่คำแสนแล้วก็ตัวเองยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีฝันเห็น เอฟ ซี อ่ะเขาชื่อชื่อพี่แจง
ค่ะ
ชื่อแจง
ชื่อแจงแต่ว่าเขาเขาโอนเงินมาตลอดเลยมาช่วยนะ
แจ้งเกิด คนคนนี้นะชื่อ
ค่ะ
คนคนนี้
คนชื่อแจง
จ้ะ
มีตัวตนไหม
พี่แจงเนาะ
มีค่ะ
โอ้สวัสดีคุณสวัสดีพี่แจงด้วย
อ๋ออันนี้คือสวัสดีค่ะพี่
ค่ะ
สวัสดีพี่แจงด้วยเด้อ
แจง
ก็นี่ นี่ก็เขาโอนมาอีกสามพันว่าให้มาช่วยสร้างกระท่อมนี่แหละ
ค่ะ
พี่แจงในผู้หญิง
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
อ๋อน่าจะสวยเนาะ
อ๋อค่ะอยู่จังหวัดอะไรเนาะ
อยู่ปาจีนค่ะ
อยู่ปราจีนบุรีอ๋อที่เป็นปลาร้าที่เราได้กินหรือเปล่า
อ๋อปาจีนเนาะ
ใช่ใช่นี่แหละที่เรา
อ๋อค่ะ
อ๋อปลาร้าพี่แจง
ปลาร้าอร่อยมากค่ะพี่แจง
พี่เขาฝาก ก็พี่เขาก็จะ โอนเงินให้แต่ว่าทางนี้ไม่รับเขาก็เลยว่าเห็นสร้างกระท่อมเมื่อนี้เขาก็อีกสามพันเมื่อกี้วันก่อน
จ้า
อ๋อ
จ้า
จ้ะ ก็นั่นแหละฝันเห็น ฝันเห็นปู่คำแสนมายืนตรงนี้แล้วตัวเองก็อยู่ตรงนี้ตรงที่เขาขุดดินไงแล้วก็พี่แจงเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้นแต่ว่าไม่เคยเห็นหน้าตาเขานะแต่ว่าไปเรียกเขาว่าพี่แจง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่เขาเป็นผู้หญิง
ค่ะ
ก็ ไม่รู้จะตีเลขอะไรแต่ว่ามาส่องเลขก็ไม่รู้จะมองเลขตรงไหน <laughs> ก็เลยตีเป็นตัวเลขเอา
ค่ะ
แล้วก็เมื่อวานเมื่อวานตอน เมื่อวานตอน เมื่อวานก่อนกรีดยาง ก็ฝันว่าเห็นเด็กอ่ะเขาวิ่งเข้าในบ้าน คือเยอะมากอ่ะตัวเองก็ยืนอยู่ตรงประตูแล้วทีนี้ก็เด็กเขาเดินเข้ามานับได้เก้าคน นับเด็กได้เก้าคน แล้วทีนี้ก็
ค่ะ
เอ่อพี่เนยนะอุ้มหนึ่งคน
ค่ะ
อืม
จ้ะก็แค่นั้น มองไม่เห็นมั้ง
ได้ได้
เขียนใหม่ก็ได้ได้เห็นไหม
อืมตัวเลขบอกก็ได้จ้ะ
ได้
ว่าทำไม
ส่องเอา
ส่องไม่ชัดเลย
มองไม่ชัดเลย
ไม่มีตัวหนังสือใหญ่ๆ
โอ้ชัดเลยอ่ะเดี๋ยวขยายจอเอานิดนึงก็ได้ เอาเลยครับชัดแล้วครับสี่แปดเจ็ดใช่ไหม
จ้ะเลขข้างบนนี้เลขตีความฝันว่าเห็นปู่กิมุจิกได้นะ
อืม
จิกได้ออกเลยจิก
จิกได้ก็ มาดูที่เขาขุดดินนะแล้วทีนี้พี่แจงก็เรียกเขาว่าพี่แจงแต่ไม่เคยเห็นหน้าตาแต่ไป
อ๋อค่ะ ค่ะ
อืม
เรียกเขาว่าพี่แจง
อืมค่ะ
แล้วทีนี้ก็ตัวเองก็เลยตีเป็นเลขสี่
ค่ะ ค่ะ
อืม
และอันนี้ก็ฝันว่าเห็นเด็กเก้าเก้าคนวิ่งเข้าไปในบ้านตัวเองก็ยืนนับ
อ๋อ
เด็กประมาณขวบกว่า และพี่แนงเขาอุ้มหนึ่งคน
ค่ะ
ก็ตีตัวเลขไว้เก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
จ้ะ
เอ๊ะน่าจะฟันตัวเลขเนาะเก้าห้าหนึ่งหนึ่ง
อืม
ก็
อืม
ก็ไม่เป็นไรก็อาจจะมาก็ได้เนาะ
อาจมาแล้วมาอีกได้ค่ะ
ไม่ก็ได้เนาะ
ก็เป็นแค่แนวทางไปก่อนแต่ว่าก็ฝันจำได้แค่นี้งวดนี้แค่นี้
ค่ะ
ครับนี่คือความฝันพี่นางเนาะ
เนาะ
จ้ะเลข
ความฝันของพี่
ตัว
ที่ที่ตีความฝันไว้
นาง
อืมตัวเลขก็อาจจะเล็ก นิดหนึ่งเนาะเล็กนิดหนึ่งเนาะมองถ้าจะไม่เห็นเลยเมจิไม่มีเนาะ
ไม่มีเมจิกเนาะได้เขียนตัวใหญ่ๆ
ค่ะ
อืมแต่ว่า
อืม
พี่นางลองย้ำตัวเลขเลยก็ได้
สี่แปดเจ็ดกับเก้าห้าหนึ่งค่ะ
อ่า สี่แปดเจ็ดขยายหน้าจอ
สี่ นะคะ
สี่แปดเจ็ด
หาลอตเตอรี่ไว้ก็ได้ค่ะ
สี่ อืม
เผื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
สี่แปดเจ็ดกับ เก้า ห้าห้าหนึ่งเนาะ
จ้ะเก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง นี่ครับคือความฝันของพี่นางนะครับคุณ ผู้ชมนะครับ ก็ฝันเห็นปู่คำแสนทำอะไรบ้างครับปู่คำแสนที่เห็น
ไม่ได้ทำอะไรรอบนี้มาเขามายืนอยู่ตรงเนี้ย มายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็มาดูที่ขุดดินกันเพราะว่าวันนั้นเขาขุดตรงมันเป็นจอมปลวกไงตรงนี้ที่วางพระ คือในความฝัน คือมาขุดตรงที่วางพระไงเป็นดินเป็นดินเขาเรียกเนี่ยแบบนั้นนะจ๊ะครู
อ๋อ
เป็นดินโพนแบบนั้นตอนได้เป็นดินโพนเป็นแบบนั้นแล้วทีนี้ก็ เขาก็ขุดจากตรงนั้นมาใส่ตรงนี้ แล้วทีนี้ตกกลางคืนตัวเองก็ฝันเห็น
ฝันเห็น
ฝันเห็นตรงที่ขุดดิน ก็ไม่รู้จะตีเลขยังไงเพราะว่าปู่เขาก็ยืนอยู่ปู่ยืนมีแต่คนยืนไม่มีใครนั่งอะไรอย่างนี้นะแล้วก็เลย
ยืนหมดเลย
ยืนทุกคน
ยืนขึ้นโอ้เลขขึ้นเลขเลขบน
<laughs> จ้ะ
อืม
ก็พอดีตรงที่วางพระตรงนั้นมันเป็นเป็นแบบนั้นทีนี้เขาก็ขุดจากตรงนั้นมาใส่ตรงนี้กลางคืนก็ฝันเห็น ก็ส่องเอาก็ได้เผื่อเห็นเลขตรงนั้น
ค่ะ
อืม
แต่อันนี้ตีความฝันไว้แบบนี้ตัวเองก็มาส่องแล้วแหละแต่มันไม่เห็น
เดี๋ยวเรา
จิกได้นะ
จิกใดงวด
ปูกับแปด
ครับ
จิกกับเจ็ด
จิกกับเจ็ด
มาดูที่ขุดดิน
มาดูที่คนดิน
แล้ว มากับพี่แจงอย่างนี้นะ
มาพี่แจง
ก็เลยเอาแปดเจ็ด
แจงแจงก็เลขเจ็ด
เจ็ด
แจงเจ็ด
เดี๋ยวเราจะพา
ปูแปด
เดี๋ยวก็
เอฟ ซี ไปส่องดูเนาะเผื่อ เอฟ ซี จะแสบตาดีเห็น
จ้ะ
แจ้งเกิดด้วยเนาะ
ก็
อืม
เออใช่
แจ้ง
จ้ะ
ชื่อเขา
เกิดตรงนี้ด้วยนะครับน่าจะชื่อแจง
ทีนี้ก็ข้างล่างนี้ก็ฝันเห็นเด็กเขาวิ่งเข้าไปในบ้านเก้าคน
จ้ะ
ฮะ เก้าคน
เด็ก เขาเดินมาตัวเองก็ยืนอยู่ตรงประตูแล้วก็นับ นับได้เก้าคนแล้วพี่เนงอุ้มหนึ่งคน
อุ้ม
อุ้มหนึ่งคน
นับเก้าคนอุ้มหนึ่งคน
ก็เลยเอาเก้าห้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่งแล้วใครจะตีความฝันไม่เหมือนก็ได้เด้อตีเอา
แต่แม่ค้าก็เลยนับนับได้เก้าพี่แนงอุ้มหนึ่ง
ค่ะ
พี่แนงอุ้มหนึ่ง
ก็เลยเอากลง่านะคือเด็กเขาประมาณขวบ
โกนก็โกนเก้าขวบ
ขวบขวบกว่า แต่เลขเด็กก็แล้วแต่บางคนไปตีเอา
จ้ะ
จ้ะ ส่องดูก็ได้ค่ะตรงนั้นเผื่อเจอเลข
จ้ะ
ก็ฝันเห็นปูนะครับ ปูคำแสน ก็แล้วงวดที่ผ่านมาคือเลขเข้านะพี่นางฝันว่าไงนะงวดที่ผ่านมาที่แบบ เล่าความหลักที่ที่ผ่านมานิดหนึ่งเนาะ เห็นเต็มเต็มกันนะ
ก็ รอบแรกก็ ที่ว่าให้หนึ่งเจ็ดห้าเนาะที่ว่าเห็นยายมามัดมาปลูกแขนให้ตีไว้หนึ่งเจ็ดห้า
ครับ ผู้เคน หนึ่งเจ็ดห้า
แล้วตัวเองก็มาฝันฝันว่าเห็นปลาไหลเขามา เลื้อยไปเลื้อยมาตรงนู้นเพราะว่า ตั้งแต่ทำกระท่อมอ่ะตัวเองก็ไปนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านแล้วก็ก่อไฟไว้ข้างล่างไม่ได้มาก่อข้างบนไง ทีนี้ฝันก็ฝันอยู่แต่ข้างล่างเพราะว่า เมื่อที่แล้วฝันเห็นปลาไหลเขาผุดขึ้นมาเขาเลื้อยตามร่องน้ำแล้วเขาก็ผุดขึ้น ตัวเองก็ตีความฝันไว้ ห้าแปดหนึ่งกับเก้าแปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่งกับเก้าทั้งบนล่างนี่ตัวนี้
จ้ะ ใช่ก็เขียนอยู่ตอนแรกให้หนึ่งเจ็ดห้าไปแล้วแล้วทีนี้มาฝันฝันเห็นปลาไหลก็เลยเอาห้าแปดหนึ่งกับเก้าแปดหนึ่งเพราะว่าเขาเลื้อยไปเลื้อยมาแล้วเขาก็ชูคอขึ้นนะ
จ้า
เอาแต่ตรงคอขึ้นก็เลยห้าก็ได้เก้าก็ได้
โอ้โหนะ
แล้วทีนี้ก่อนวันที่ครูมาก็ฝันเห็นปู่คำแสนเขามานั่งตรงหินแล้วตัวเองก็นั่งอยู่ฝั่งนู้นทางนี้ไหว้ ก็ปู่เขาทำพิธีขอโชคเนาะ นั่งบนหินกันก็เลย ห้าแปดหนึ่งนี้มันเลขเดียวกันกับที่ฝันเห็นปลาไหล มันก็เลยเข้าทั้งล่างเข้าทั้งบนแต่เราไม่ได้เขียนสองตัว ให้ เอฟ ซี ไปตัดเล่นเอาแต่ในคลิปก็ตัวเองก็จำได้อยู่บอกว่าถ้ามีหนึ่งก็จะมีอยู่หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดออกแล้วให้ขึ้นไปเป็นหนึ่งเก้าตัวเองยังได้พูดอยู่จำได้
ใช่ในคลิปนี้มีอยู่ให้เป็นหนึ่งเก้า
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ก็ ตีเลขไว้แปดห้าแปดหนึ่งกับเก้าแปดหนึ่ง แล้วก็หนึ่งเจ็ดห้าสองศูนย์นี่ห้อยลงมาข้างล่างกันไว้ เพราะว่าเลขที่ให้ไปมันเป็นเลขความฝันเนาะก็จำได้อยู่ค่ะ
เลขความฝัน ครับอันนี้คือความฝันพี่นางนะก็ต้อง
จ้ะ
ขอบคุณนะครับพี่นางนะครับท่อมก็เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ
ค่ะ
ต่อกันได้จะเสร็จแล้วไม่อีกไม่นาน นะครับ
ก็ ภาวนาเหมือนเดิมว่าพูดไปแล้วขอให้มีเลขถูกเลขตรงแล้วก็ให้ เอฟ ซี เอาไปซื้อก็ขอให้ถูกขอให้ได้ ก็เผื่อฝันดีๆอันนี้เอาไปเป็นแนวทางก่อน
เอาเป็นแนวทางก่อนเนาะ
แต่ก็ฝันดีนะฝันเห็นเด็กแล้วก็ฝันเห็นปู่ถ้าฝันเห็นปู่ก็น่าจะฝันดี
นะครับดูแบบชัดๆเลยนะครับว่าตัวเลขมันจะ อันนี้นิดนึงนะครับคุณผู้ชมตัวเล็กพอมีไม่มีเมจิเมจิหายไปไหนหมดไม่รู้ ติดกระเป๋าหายหมด <laughs> นะครับอันนี้คือพี่นางคนฝันแม่นนะครับ ก็คุณผู้ชมนะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งเนาะก็ นะก็จะได้ในการ ทำนะกระท่อม หลวงปู่ให้เสร็จนะครับตอนนี้ก็ อันนี้คืออะไรพี่ พี่นางนี่คือพระพุทธรูปใช่ไหมใครเอามาตอนไหนฮะตอนนี้
ก็พระพุทธรูปที่อยู่ตรงนั้นเพราะว่าต้องย้ายออกเขาขุดดินมาใส่ตรงเนี้ยค่ะ นั่นแหละก็ พอ ย้ายพระพุทธรูปแล้วเขาก็ขุดดินแล้วนี่ก็ฝันเห็นตรงนั้นเลยฝันเห็นตรงนี้เลยที่ที่ขุดดินจิกได้นะ
จ้ะ จีใด
จ้ะ
ปูก็ปูดขุดตรงนี้หรือข้างล่างตรงนี้เลย
ก็นั่นแหละประทาเขมรเราก็เรียกว่าจิก
จี จีตรงนี้เลยบอก
คือปู่ยืนตรงเนี้ย
ครับ
พี่แจงยืนตรงนี้แล้วตัวเองยืนอยู่ฝั่งนี้มาดูที่ขุดดินกันคือมาดูที่ขุดดิน
ว่าเลข
มาดูมาดูมาดูดิน
มาดูดินอ๋อมาดูดินดินมีอะไรบ้างคือดินก็แปลกๆนะเนี่ย
ก็
ดินรู้สึกก็แปลกกันนะดิน
ทีนี้ก็ส่องเอาค่ะเผื่อใครเจอตัวเลขแถวๆนี้บ้าง <laughs> แม่ค้ายังไม่เห็นเลยพี่นายังไม่เห็นเลยแต่ว่าให้มาส่องดูตรงนี้นะครูดูมันมีเลขอะไรไหม
ก็
ตรงกรมหลวงชุมพรอ่ะ
ไหนอ๋อแต่ว่ามันมองไม่เห็น
เพราะว่าในเดี๋ยวนะคะ เพราะว่าในฝันน่ะมันมันมีกระจกเงาแวบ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 
ตรงนี้นะ
ค่ะนี่แหละ
ขอยกขอยกดูหน่อยนะพี่นะ
ขอยกดูหน่อยค่ะมัน
โอ้ยเดี๋ยวโอเค
เพราะว่าในฝันมันมีกระจกเงาเงาด้วยนะ ครู
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถอยนิดนึง
เอาครูออกมาสิ
เดี๋ยว
มันต้องมีตัวเลขให้เราแหละ
อ่าขอดูนะเพื่อมีตัวเลขกับฝันเห็นเงาเงาแสงออกมา เป็นยันด้วยนะ ด้านหลัง
มีอะไรมั่งเพราะว่าในความฝันน่ะเห็นเป็นเงาเงา
เงาเงาออกมาเดี๋ยวดูด้านนี้
ครูอะไรตัวอะไร โอ้ยจะจก
โอ้
จกก็เจ็ดแน่นอนเจ็ดหนึ่งหรือเปล่า
จกไปเจ็ดโอ้จิงจกจิงจกอยู่ในนี่เจ็ดจิงจกตัวเดียวเจ็ดหนึ่ง วิ่งไปแล้วนะจิงจกอยู่อยู่อ๋อ
จิงจกก็เจ็ดเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเนี่ยจิงจกไปแล้ว
จิงจกก็เจ็ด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 หนึ่ง
เจ็ดหนึ่งแล้วว่านี่
ดูหลวงปู่ยิ้มเลยเห็นไหม
หลวงปู่ยิ้มใสเลยนะ เพราะว่าให้มาดูตัวนี้แสงเบางับงับ
ไม่ในความฝันน่ะเห็นกระจกเป็นแสงเงาวแววนะก็เลยนี่แหละก็เลยคิดว่าเป็นรูปหลวงปู่นี่แหละ
โอ้โหเจ็ดหนึ่ง หรือเปล่านะครับ นะครับ
ตรงเนี้ยมีครูมันมีมันมีเลขแหละเคยเคยเอามาแต่ก่อนน่ะในเนี้ยมีเลข ถ้าจำไม่ผิดนะห้าศูนย์
ห้าศูนย์บ่
นี่ไงนี่ไง มันมีเลขที่วัดหรือเลขที่อะไรที่เอามาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่ครูนี่นี่
เป็นห้าศูนย์บ่
ห้าศูนย์เคยเคยเอามาตัวเองจำได้แล้วเนี่ยเอามาใส่กรอบไงก็เลย เขาจะมีที่อยู่มีอะไรอยู่ตรงข้างล่างแหละ
เดี๋ยวผมขอดูพี่พี่นางอยู่นิ่งๆนิดหนึ่ง
นี่ไงห้าศูนย์เนี่ยตรงนี้นี่
เดี๋ยวผมดูหน่อย ขยายหน่อย เลขก็จะลบเนาะ อ่ะคุณชมดูเอาเนาะเพราะว่า แอดก็ดูยากเหมือนกันเนาะ
กรมหลวงชุมพรเก้า อันนี้ครุฑเลขสูง เพราะว่าฝันเห็นรูปนี่แหละแต่ว่าเป็นกระจกเงาๆนะในความฝันพากันมาดูแสงออกมาค่ะ
อืม ฟันให้ด้วย แสงออกมาด้วย อ่า
ก็เลยตัวเองตั้งใจว่าจะเอารูปมาดู แต่ก็ว่ารอให้ครูมาค่อยส่องแต่จำ เคยจำได้ว่าเลขในรูปนี้คือห้าศูนย์
ห้าศูนย์
เคยเคยเอามาจาก ชุมพร
จ้ะ
ไปที่เขายิงปืนนะกรมหลวงชุมพร
อืม
มันมีอยู่รูปอยู่ข้างล่างเลขแต่ว่า เดี๋ยว ดูรอบรอบหน้าท่านั้นค่อยค่อยค่อยเอาออก
ค่อยดูเพื่อครับเพื่อมันฝันอีกรอบเนาะ
ค่ะ เนี่ย แต่ว่าเราจุดไฟไงครูเนี่ยเห็นไหมนี่นี่นี่ห้านี่เลขศูนย์เนี่ย
นี่ห้ากับศูนย์เออใช่นี่
จำได้ค่ะว่าว่าตรงเนี้ยมันมีเลขห้าศูนย์จำได้ กรมหลวงชุมพร
โอเคน่าจะห้าศูนย์พี่พี่นางเพราะว่ามองไม่ค่อยชัดเนาะ
ห้าศูนย์
ครับ ครับอ่ะโอเคครับพี่นาง
โอเคโอ้
อ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นางรู้รู้มือก่อน
เต็มเต็ม
อันนี้เช็ดเช็ด โอ้โหก็ก็ทำความสะอาดเนาะก็แบบง่าย
ไม่ตรงนี้มันเป็นไอ้นี่ไงดินไอ้เป็นแสงตะเกียงอะที่เราจุดกันแต่ว่า
ๆอ๋อแต่จะตลอด
ในความฝันอะเขา คือเห็นเป็นกระจกแววๆอะ ก็น่าจะเป็น ขององค์นี้แหละค่ะไม่ได้ไม่ได้เห็น
แสงออกมา
ค่ะเป็นองค์นี้แหละ
จ้ะ อ่ะโอเคครับพี่นางมีอะไรจะฝาก
จ้ะ
เอฟ ซี ไหม อ่ะก่อนจบแล้วก็ ฝาก เอฟ ซี นิดนึงก็
ก็ <laughs> เหงื่อแตกเนาะ
เหงื่อแตกนะครับ
ก็ขอบคุณมากๆค่ะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ว่า ก็ดีใจกับคนถูกเนาะคนไม่ถูกก็เอาใหม่ค่ะซื้ออีก
ซื้ออีกนะครับอย่าไปซื้อเยอะนะครับพอประมาณ
ค่ะ ค่ะ ขนาดทางคนให้ยังไม่ถูกเลย
ครับก็
<laughs> เพราะไม่ได้ซื้อค่ะไม่ได้ซื้อตัดเล่นสองตัวซื้อแต่เลขสามตัว
ครับงวดนี้น่าจะได้
ก็ภาวนาว่าเลขที่พูดไปแล้วขอให้เป็นเลขถูกเลขตรงเหมือนเดิมแล้วก็
จ้า
ฝันดีๆก็ค่อยมาตามอีกรอบอันนี้เอาไปเป็นแนวทางก่อนค่ะ
จ้าอ่างั้น
ก็ให้เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆค่ะเฮงๆเหมือนเดิม
จ้าสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม
จ้ะ ค่ะ